สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวกุ้งแช่น้ำปลากับยำรวมมิตรนะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เมนูแรกที่เราจะมาเริ่มกันนะคะ คือเมนูอะไรคะ
ยำรวมมิตรค่ะ
เริ่มเลยค่ะ รวมมิตรมีหมูยอ มีกุ้งสด
แล้วก็กุ้ง
แล้วก็กุ้งสุก อร่อยมากเลย อร่อยไหมฮะ
มีสายบัวด้วยนะคะ
อร่อยค่ะ
สายบัวอร่อยมากเลยนะ Very good.
น่าจะเป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ จ้วง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อร่อย
มะระหวาน นี่ค่ะ
อร่อย
มะระหวาน
What?
มะระหวานมาก
เอากินคู่กับมะระนะคะ
หวานจริงๆ เยี่ยม ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ